สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนเชื่อหรือไม่ ท่านมีธรรมชาติใหม่ ในวิญญาณใหม่ ในใจใหม่ บริสุทธิ์เหมือนพระคริสต์ ท่านไม่มีความต้องการทำบาปอีกต่อไป ในพระธรรม1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 18 กล่าวว่า เรารู้ว่าทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปต่อไป แต่พระองค์ผู้ทรงบังเกิดจากพระเจ้า ทรงปกป้องเขาไว้ และมารร้ายไม่อาจแตะต้องเขาได้ ข้อนี้เน้นถึงความมั่นคงและความปลอดภัยที่ผู้เชื่อมีในพระคริสต์ เมื่อเราเกิดใหม่ในพระเจ้า เราได้รับธรรมชาติใหม่ วิญญาณใหม่ ใจใหม่ ที่บริสุทธิ์เหมือนพระคริสต์ ที่ไม่มีความต้องการทำบาปอีกต่อไปแล้วจริงๆ ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสถิตอยู่ภายในเรา ทรงปกป้องเรา และมารร้ายไม่สามารถแตะต้องทำอันตรายเราได้เลย มารไม่สามารถกล่าวหาว่าเราเป็นคนบาปเหมือนแต่ก่อนได้อีกเลย แม้ว่าเราจะถูกล่อลวงให้กระทำบาปอีกก็ตาม พระเยซูคริสต์ยังคงยืนยันความชอบธรรม ความบริสุทธิ์ของเราต่อหน้าพระเจ้าในสวรรคสถานอยู่ตลอดเวลา การที่เราไม่มีใจปรารถนาที่จะทำบาปต่อไป ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำบาปอีกเลย แต่หมายถึงว่าเราไม่ได้อยู่ภายใต้การครอบงำของบาป ให้ปรารถนาที่จะทำบาปเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป และเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ด้วยภายใน คอยนำให้เราดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 14 ได้บอกว่า เพราะว่าบาปจะครอบงำท่านไม่ได้อีก เพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ แต่ภายใต้พระคุณ เราไม่ถูกตัดสินภายใต้กฎแห่งการกระทำ กฎของความบาปและความตายอีกต่อไป แต่เราอยู่ภายใต้กฎแห่งพระคุณในพระเยซูคริสต์ เราเชื่อในพระเยซู และพระองค์ประทานชีวิตใหม่ให้เรา พระเจ้าอวยพรครับ